นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เออถุงมันรถถุงวะ
มาแล้ว มับ ปลาดุกมาแล้ว โอ้ชิบหายไม่เข้าเหนียเข้าลองไปแล้วไปไหนแล้วไปแล้วไปแล้ว
เร็วๆโอ้โหไม่ทันไปแล้ว เข้ามาที่ขาผมนี่
โอ้โห
ไม่ทัน
ไปเลย
ปลาดุก
นี่ไปช่อนอยู่นี่มาแล้วสองตัว สามตัว
ไม่ได้สักตัว โอ้โหเสียงดิ้นมันใหญ่มากเลยปลาช่อน
แล้วฝั่งนี้ข้ามไม่ได้เหรอ
เอาไปด้วยเลย
อยู่ในแหสามตัวแล้วไปชนน่ะ
เออเอาไปด้วย
จริงเหรอ
เอาแล้วนะ
เฮ้ย อย่าให้มันหลุดมาที่
เนี่ยมันมาเต็มแล้วเนี่ยเต็มแล้วเนี่ยมาทำไงเร็วไปเร็ว เต็มหมดเนี่ย ทำยังไงได้เนี่ย
อุ้ยหลุดไปแล้วเนี่ย
ใช่เนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ย เนี่ย
เอาครอบมันใหญ่ๆครอบไปเลย
เข้าไปเร็วมันมาแล้วนะ อยู่ในแหสี่ห้าตัวเนี่ย ดูนะ
โอ้โห
ยังเยอะอะ
อุ้ย นี่นี่อยู่นี่
นั่งเงียบคนเดียวเลย
หืม
หนูนั่งเงียบคนเดียวเลย
เข้ามาไหมล่ะ
จะเข้าไปยังไง
<laughs> อยู่นั่นแหละ
ก็เขาสามคนขยับไปได้เลยนะ
มันสวนเข้ามาพรุ่งนี้เราต้องมาดูอีก
อืมเฮ้ยตัวแรกน้ำมันไม่สวน ตัวแรกน้ำไม่มี มาแล้ว
โอ้ ไอ้นี่ใหญ่
ปลาดุกมาแล้ว
หมดยัง
ยังไปทำแล้วมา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 
มา
มาแล้วไปแล้ว ไม่อยากให้มาด้วย จับไม่ได้ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปเร็ว
ไปมาไปมามีตัวตัว
ตัว
มาแล้ว
ขอบใหญ่ๆที่
มาแล้วมาแล้ว
มันหลุดได้ปะ
มาแล้วนะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
มันโดนละ อีกตัวนะ
ออกไปสามสี่ตัวเลย
หาอะไรกัน
นู่นนะฟังเสียงฟ้าโดนดิ
โอ้โห
โอ้โหจะเอาไงหมดเลยนะเก่ง
ทำไมอะ
บ้าเลยมา โอ้โห มาแล้ว เข้าก่อนตัวนึง
ปลาอะไรอ่ะ
ไปช่อน
ปลาช่อน มันอยู่ในท่อเยอะเลยไง
อืม
แล้วก็ยังไกลในท่อ
อ่ะ
ได้กี่ตัวแล้ว
เป็นสิบแล้ววะ
จะเห็นจับตัวใหญ่ไปไหนล่ะ
หมดไปแล้ว
ใกล้สุดยัง
หมดแล้ว
โดดน้ำเด้อ
หัวตายห่าแล้วมอย
จับหมดยัง
โอ้โหยัง
เยอะเลยเหรอ
ฟังเสียง ยังฟังเสียงมาโดดดิ เฮ้ยไปแล้วอยู่ดิไปแล้ว
ตัวใหญ่มาเลยไง
โอเค
หมดยัง
ยัง เดี๋ยวล้วงนี่ก่อนมันอยู่ในใต้นี่ เอาไปแล้ว โอ้โหเป็นสิบอยู่เนี่ย
อะไรวะ
เอามันออกมาออกมาแล้ว ครบยังไงน้ำไม่เห็นแล้วเนี่ยมันดิ้นขุ่นเลยนะ ขอหมดเลยเด้อ
หมดยัง
ยัง
เหลือกี่ตัว
โอ้โห ตอบไม่ได้แล้ววะ ไปแล้ว มันไม่เข้าเห โอเค
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว อยู่บนแห่เยอะ นั่นนั่นข้างหลังอะอยู่บนแห่
มันเอาได้แค่นี้วะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ดักไว้ก่อน
โอ้ย โอ้โหออกมาเต็มเลยวะ
ฮะ
ออกไปเต็มเลย
เอาเอาจับดิชุดนี้ก่อน
อืม เนี่ย
เฮ้ยออกออกออก
เอา
อย่ายกดิ
อุ้ย ไปแล้ว
จะเอาปลามาไหวไหม
อย่ายกอย่ายก
ตั้งไม่ได้อะ
คือเขาจับล้วงล้วงล้วง
ไม่ไปแล้วลงไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้โคตรเหนื่อยอ่ะ อาการไหนพอ
โอ้โหไปแล้ว
มันไม่อยู่ในเหนี่วะเนี่ย
จับมาทันเลย
ไงเยอะไหม
เยอะ
ดากเปียกหมดแล้วเนี่ย
โอ้
ดากเปียกกันดิ
เดี๋ยวไปถ่ายปลาก่อน
ไงโชว์เขาก่อนดูก่อนดิ
นี่
จ่ายไหมล่ะมีประมาณสักหกเจ็ดตัว
ก็พอมั้งถ้าไม่ถูกกี่ตัว
อืม กลางไหนพอ ไปเดี๋ยวไปวางข้างหน้าต่อ โคตรฟุกอะ เดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมีไซส์ใหญ่ๆเนาะไซส์ โลอะไรเงี้ย
อ๋อหนูก็คิดว่าตัวใหญ่ตัวน้อยก็เยอะไง
แต่ตัวตัวอะไรมันก็เยอะบุ้งปังบุ้งปัง